เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Rollercoin ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวเกมฟรีนะเพื่อนๆกลับกันมาแล้วนะครับเพื่อนๆห่างหายกันไปเกือบเดือนเลยนะครับสำหรับ Rollercoin นะครับล่าสุดก็เพิ่งลง ล่าสุดน่าจะ Rollercoin นี่แหละนะครับเพื่อนๆแล้วผมก็พลาดกิจกรรมหนึ่งไปนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะก็วันนี้นะครับในเรื่องของตัว Rollercoin นะครับอัปเดตในเรื่องของตัว Cyber Renaissance นะครับก็เป็นในเรื่องของตัวยุคโบราณนะครับยุคอียิปต์อะไรอย่างนี้นะครับเพราะกิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเล่นฟรีได้เข้าร่วมเล่นฟรีได้นะครับจะได้เครื่องในเรื่องของตัวอารามัน1เครื่องเลยนะครับระยะเวลาตอนนี้คือ6วัน10ชั่วโมงมันก็เพิ่งมีเมื่อวานแหละนะครับผมก็เพิ่งเห็นก็วิธีการเล่นนะครับก็ quest นะครับในการทำเนาะก็อย่างแรกเลยถ้าเราใช้เหรียญ1 RLT นะครับจะเข้ากับ 1,000 point นะครับแล้วก็อันนี้ ในเรื่องของการเล่นเกมนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า อ๋อ ไประดับของเกมนะครับก็สูงขึ้นสูงขึ้นก็คือ3เกมจะเท่ากับ500 point นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ในการใช้นะครับ1 LT ในตลาดนะครับผมก็จะได้500 point สำหรับสายฟรีนะครับก็เป็นในเรื่องของตัวฟังก์ชันตรงกลางนะก็เราเล่นเกม3เกมนะครับเราก็จะได้อยู่ที่5 point นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆขยันเพื่อนๆก็เล่นไปเลยนะครับเนี่ย500 point เยอะนะครับเราก็สะสมไปสะสมไปมันจะปลดล็อกเพื่อนๆเห็นปะ เนี่ยมันจะปลดล็อกไอตัวของกำลังขุดมาให้อันนี้ก็ กำลังขุดนี้ก็เท่ากับเครื่องขุดดีๆเลยนะเนี่ยนะครับ reward ที่เราได้นะครับเราก็ปลดไปปลดไปจนได้เครื่องตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือสายฟรีจ๋าเลยนะครับแต่ถ้าแบบเพื่อนๆบอก ไม่อยากเล่นกิจกรรมนี้นะครับเขาก็อัปเดตในเรื่องของตลาดเข้ามานะครับไอตัวนี้ผมอยากได้มากนะครับแต่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่าโอ้โหราคามันก็เอาเรื่องอยู่นะก็จะเป็นในเรื่องของตัวมาในเรื่องของตัวธีมน้ำนะครับธีมทะเลอะไรแบบนี้เพื่อนๆเห็นปะ เนี่ยนะครับเครื่องนี้160เลยนะครับทอน 0.01 นะเนี่ยนะครับมีเต่านะครับกำลังขุดอยู่ที่ 500,000 นะครับ 550,000 นะครับ GH ก็ถือว่าเยอะนะครับแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็คือ35คือลดนะครับเครื่องนี้มันเคยมีแล้วแหละนะครับมันเอามาลดราคาทุกครั้งอ่ะเพื่อนๆไอ้เครื่องพวกนี้มันจะหมดเร็วมากเลยนะครับก็น่าจะเนี่ยระยะเวลา6วันนะครับเพื่อนๆก็ลองดูเนาะส่วนตัวผมน่าจะได้ไอ้เครื่องนี้มาแหละนะครับนี่เครื่อง 95,000 มา ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าผมจะเอาไว้อัปเกรดe-part หรือเปล่านะครับนี่นะ Event Part เนี่ยตอนนี้คือผมเลเวล20ละนะครับก็มีเล่นบ้างนะครับมีเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ก็โอ้โหเวลาระยะเวลาเนี่ยเดี๋ยว51วันไม่รู้จะทันเวล60หรือเปล่านะครับเพราะรถตู้ผมก็อยากได้ด้วยไง เพราะไม่ได้เครื่องขุดเยอะนะเพื่อนๆเนี่ยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะได้เครื่องขุดละเห็นปะเครื่องขุด1เครื่อง แล้วก็22ผมก็ได้อีกละ25ผมก็ได้30ผมก็ได้เห็นปะเนี่ยครับ33 35สำหรับสายฟรีนะครับมันก็จะขึ้นฟรีนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็รับฟรีไปเลยเครื่องขุดเนี่ย เห็นไหม เวลไหนวะได้เครื่องขุดฟรีเนี่ยเวล3เนี่ยนะครับเวล3มาได้เครื่องขุดฟรีละเป็นน้องหมานะ แล้วก็เลเวล8นะครับเพิ่มทีละ5เวล ตรงนี้เลยแล้วก็จะได้หมวกฟรีมาด้วยเนี่ยคือสายฟรีนะครับส่วนสายเติมก็จะเป็นหมวดสีเหลืองโอเคก็วันนี้นะครับกิจกรรมก็เราก็มาอัปเดตในเรื่องของตัวไซเบอร์ให้เพื่อนๆนะครับตรงนี้เนาะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถติดตามในตัวของ Twitter ได้ใครสายฟรีเพื่อนๆก็มาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในเรื่องของตัว สมัครหรือว่าอะไรทิ้งไว้ข้างล่างนะครับก็ในเรื่องของตัวเหรียญก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีเหรียญไหนเพิ่มขึ้นมาเนาะล่าสุดก็จะเป็นเหรียญทอนนะครับ โซลาร่านี้ผมก็มีขุดบ้างนะครับแต่หลักๆผมจะขุดในเรื่องของตัวโดสคอยนะครับเพราะตอนนี้ผมสะสมโดสคอยอยู่อันนี้นะครับผมถอนเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะผมถอนทุก3วันนะครับนี่บางทีผมก็ลืมนะก็มีบ้างนะครับ เนี่ยถอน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 นะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่สะสมอยู่ก็เป็นเหรียญบิตคอยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าช่วงนี้ราคาเหรียญมันขึ้น นะเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องรอในเรื่องของตัว withdraw นะครับที่มันถอนออกก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็โอเคเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยเนาะในเรื่องของตัว Cyber Renaissance นะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับเก็บสะสม point นะครับเพื่อที่จะเอาเครื่องก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับสายฟรีทุกคนสำหรับตัว Rollercoin เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับบ๊ายบายจ้า